ครับผมอ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แอน
ค่ะ อีหยังนี่
ไอ้ว่า
จ้า
คันเขาสิทาโดนไปก็นี่แล้ว ไอ้ยานไอ้เถ่าไหม
เอา
แต่เดี๋ยวนี้คนก็ไอ้เอิ้นไอ้ลุงเหมือนบ้านเหมือนเมี่ยงหรอ
บ่เท่าดอกผู้ใดว่าเท่าเดี๋ยวนี้
เอา จักแล้วผู้ใดผู้มาเอิ้นเขาลุงแหม่
ก็เอิญลุงก็ถึกแล้ว
จังสี่หรอแอน
ออกจากกันอยู่
เมื่อนี้มีเวลาโดนปานใดนี่
มีเวลาเบิดมือนั่นล่ะ
ตัวแม่ว่าจังใด
บ่ได้ตัว
เอา คันหาแม่มานำ
ทำแม่
แม่มาเห็นเขาอยู่น้ำกันจังเสีย
โอ้ลืมข้าวว่าบอกเพิ่นว่า มาสวนสนอก
มาสวนเอียงมันค่ำแล้ว
สวนลิ้น
สวนลิ้น <laughs> สวนลิ้น
เดี๋ยว
สวนลิ้น
โอ้ยมันผู้ใดอีหยังบอกอีหยังเดี๋ยวนี้
เอา
มีไพ่กระซิบติ
จักแล้วไอ้ได้ยินว่าสวนลิ้นไอ้ละ
โอ้ยอย่าไปหาฟังหลายแต่ว่าเสียงอีหยังโบ
แอน
จ้า
ไอ้ว่ามันคำแล้ว อัน
ก็สิคำเร็วเตี๋ย
คันว่าให้สวนลิ้นก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าหอม
เอา เดี๋ยว
หอมแก้ม
จริงจังวะนี่
หอม หอมหอมหอม
คันว่าให้สวนลิ้นก็บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่หยัง
เป็นหยังก็
คันว่าให้ ไอ้ได้ยินว่าสวนลิ้นเนี่ย ก็สั่นหอมซื่อๆได้เอา
หอม
หอมซื่อ
หอม
หอมซื้อเด้
หอม
แต่ว่าต้องเฝ้าอย่าพึ่ง
หอม
แต่ว่าต้องเฝ้าหอมเด้แต่เพื่อมีคนมาเห็นสิไปบอก
ๆ
แม่แอน
ไผสิมาเห็นอยู่เดี๋ยวนี้คำปนินมิตรหมาล่ะสิมาอยู่แถวเนี่ย
โอ้ยบว่าตาหมา
ฮะ
มีเบิร์ดสุยาง
มีหยังแน่
ฮะ
ขันย่ามจังเสีย
กบ
งัวเทา
งัว
งัวเทากันช่วงนี้เพราะท่าน
หอมถั่วคอยนัก
เป็นหัวตีใหญ่
หอมทอ ไม่ต้องไปหัวซาดอกซ้ำหมูซ้ำหมานั่นน่ะเนาะเนาะ
มันมาเฮา
มีแต่สีหอมแก้มเด้
ไม่เอา
หอมแล้วก็บ่มาแต่งจักเถื่อ
เอากะ หอมแล้วก็จังสีแต่งเนาะ หอมก่อนแต่งนั่นเด้ หอม หอม
ไปเร็ว หอมเร็วไปบอกแม่มันไปบอกแม่มัน
หอมมาจำแล้วเด้
ไปบอก
หอมมาจำแล้วเด้
มาจำแล้วเที่ยที่เท่าใดจำได้บ่
จำว่าได้
ขอหอมก่อนแต่ง ไอ้ สิไปแต่งอยู่ดอก อย่าบอกแม่ห้องคาดองแพงไรเด้อ
เอา ไปบอกน้ำเล่าออกแล้วเนาะไปยังไงอะเราบอกบ่ยากดอก
เอากะหาซอยกันยุ่งซี่เด ตอนนั้นว่า2 ล้าน
แต่งก่อนหอมบ่ได้ติ บ่ทัน
มันบ่ทันดอก
เอาบ่ทันแล้วเนาะมันหอมแล้ว
ข่อยหอมเจ้า10 เที่ยหรอ
จังซี่แล้วเขาก็เสียเปรียบตลอดเนี่ยล่ะ
เอาหอมอีกจักเทื่อนึงมันก็บ่เปลี่ยนหยังดอก มื่นสิบอกแม่ไปขอ แต่ว่า
อย่าเว้าเล่นๆเด้
เอาอีหลีแต่ว่าบ่มีเงินเด้
เอา คือวางสั่นเนาะวันนี้ <laughs> มีเสียงหัว
เอาอีหลี
ฟาดเศร้าเอฟเฟกต์อาจารย์คือคักเนี่ย เอฟเฟกต์เสียงหัวเราะใช่ไหมอ๋อโอเค อ๋อมันเป็นน้ำลูกโป่งอันนี้เนาะพอเห็นเลยเนาะว่าหันเนาะ ผู้ใดเขียนหน้าจออีหยังนี่
เป็นกำลังใจนะคะพี่รัฐ 101
อ๋อค่ะบอสไหม
เอาขอหอมก่อนแต่งกันยังวะ
ค่ะ กำลังมาสิเปลี่ยนเพลงเนาะแต่งก่อนหอม ดอกสะแบงงามเนาะไอ
นานนาปีที่อายหนีจากบ้านมา คิดเห็นแต่หน้าสาวธิดาทุกเศร้าคำ
จริงบ่นอที่กล่าวว่าคิดถึงสาวอยู่นำนี้นำบ่แม่นมาลอแต่คำให้สาวถลำจะช้ำอุรา
บ่ฮักอายก็บ่เว้า
บ่เสือดอก
บ่เอาอายก็บ่ว่า บ่ลืมคำมั่นสัญญาสิหวนมา แต่งงาน
เจอหน้าก็ว่ารักรักน้ำต้มหักพี่ก็ว่าหวานอีกหน่อยเธอน้ำไม่นานน้ำตาลจะบอกว่าคม
ชั่วหนาตาพี่อายบ่หนีรอกเอวกลม
เสื้อได้ซ้ำใดบ่
ห่างนานขอชื่นขอชมให้อายพิรมสิได้ บ่นา
บ่ได้ดอกพี่ มันบ่ดีแม่น้องสิว่า ให้คอยถึงวันวิวาห์กอดเถิดนะคอยชื่นกมล
ขอหอมแก้มสักนิด ขอจุ่มพิษคงสิบ่มองมน
ไม่เอาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าคนดี
อย่าเฝ้าชิงสุกก่อนห้ามน้องขอห้ามไปก่อนคุณพี่
หอมนิดจูบหน่อยนะคนดี
ขอโนนขอนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าคงจะไม่รักพี่เกลียดคนคิดที่สิขอหนีเจ้าไกล
เอา แสนงอนจริงนะผู้ชาย
ก็อยากเล่นโตกับเขาก่อนเห็นยังล่ะ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้อง เบาๆ
ก็รับประกันแล้ว
อ๋อ เป่าหยอกก็ซื้อกับบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้ สนใจแน่ที่ละ จะเป็นเขียดง่าย นี่บ่คนอายุหลายนี่ว่าเขียดง่ายเด้
ขอหอมแก้มสักนิดขอจุ่มพิษคงสิบ่มองมน
ไม่เอาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าคนดี
อย่าเฝ้าชิงสุกก่อนห้ามน้องขอห้ามไปก่อนคุณพี
หอมนิด่จูบหน่อยนะคนดี
ขอโนนขอนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าคงจะไม่รักพี่เกลียดคนคิดที่สิขอหนีเจ้าไกล
เอา แสนงอนจริงนะผู้ชาย
ก็อยากทาไงใส่เขาเห็นยังล่ะ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆ
สัญญาอีกล่ะ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆ พอสำนีก็เครียดเนาะ
เอา เบิ่งหน้าผากโลด หัวลานอยู่
อายลานอยู่ สัมพ่อขี่หน่อยใจแล้วแม่
เดี๋ยว คันว่าเครียดดูนี่บ่เครียดดูซ้ำสาวพ่อนดอก
ผู้ใดสาวพร
จากท่านพ่อเข้ากับบอกเฟซเฮาที่
<laughs> สาวพรไทยแลนด์บ่
สีเมียนแถวนี้บ่
มื้อนี้เราบ่มา
แอน
จ้า
หอมแก้มมาดูแล้วไอ้ายว่า มันขันหอมแก้มซื่อๆมันเฮาเฮ็ดดูแล้วแม่
เอา แบบใดเนาะวันนี้
เอาซ้ำบ่มีคนนี่แม่กำลังสิมืดพอพุ่มพูนี่มา
อิหยัง
ให้ไอ้จับเนี่ย เอาจับมือนี่แม่ หอมก็ได้มามามา
เอาเดี๋ยว
อีแม่
แอนมือมาอยู่คือเก่าเด้อ
มันแมนอีหลีตัวนั้นนะ
คือสิมาห้าสุมือเท่
เอา
แม่สิบ่สงสัยติ
ไม่บอกตัวน่ะ เจ้าเห็นว่า
จังสี่แล้ว
ข่อยไม่ได้ตัวนี้
บ่เฮ็ดให้อ้ายคิดหลายบัดนั้นเพิ่นว่าบ่มีปัญหาดอกบ่มีปัญหาดอกเอานอนนอนลง
ไอ้กับเขาฮะ
นอนลง
ผู้ชายต้องนอนเด้
ฮะ
ผู้ชายต้องนอน
เอาเบอร์ชันนี่
เขาที่โจกกันแล้ว
เอาเห็นบ่เห็นว่าสาวพรแหม่
ฮะ
หนวดมันแทงคอย หนวดมันแทงหน้าคอย
ไอ้
อ้ายอยากเอาหนวดแทงหน้าเจ้าแหม่
เอาคือว่าไปทั่วแท้เดี๋ยวนี้
เอาเจ้าบ่เห็นสาวพรบ่อยู่สวรรณเขต
อันบ่ได้เติมเน็ตแหม่
มึงอยู่นี่ มึงอยู่กับมิสเตอร์นิวอยู่นี่
แม่แม่
มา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 
มิสเตอร์นิวใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวจัดการให้
มืออื่นมากคือ
ใจเย็นบ่ได้แล้ว
เดี๋ยวจัดการให้ค่ะมิสเตอร์
บ่ได้แบบนี้ต้องบ่ได้เลย
แต่ว่าเด้อ
เอา ก็
ป้าติโท อีลูกมึงมักดีอีลูกอัพพี่
แม่
มึงมักแบบนี้ติหรอ กูจอบมึงมาโดดแล้ว กูได้ยินตั้งแต่ไทยบ้านเขาบอกเขาซา ว่ามึงมาให้มันจอกจะไปต้นสะแบงเนี่ย
บ่ได้จก เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเลยแม่
มึงก็ต้องมาเบ้า
แม่ครับ
มันเห็นหมดแล้วนี่
แม่ ผมบดท่านในโจกผมกำลังสิโจกซื่อ
มึงเว่าแบบนี้นี่มึงยามกูคักๆเนี่ยนี่ฮะ
ๆโอ้ย ยามยังไงครับ
มึงรู้ปะ ว่ากูกับมึงมันคนละสั้น
เอา สิคนละสั้นแนวใดครับ
มึงอยู่สั้นหนึ่งกูอยู่สั้นสอง ปาดโถ
แม่ โอ๊ย แม่ เจ้าก็จะเป็นอยากชนะเขาเนาะ ลงมาค่อยข้านพาไปเอ็กซเรย์
อีแม่ ลงมาแม่
หัวสิกูสิว่าหัวแล้วมันนี่ว่าหัว
นี่นะมันบ่มีสคริปต์อ่ะ
แม่ยายแม่ยาย
มันยิ้มอยู่ยิ้มอยู่อยู่
แม่ยายลงมาเดี๋ยวนี้มันเหม็น มันเหม็นลงมาเดี๋ยวนี้
บ่ได้เป็นคอตูมเจ้า
เห็นหรือยัง ว่ากูกับมึงมันคนละสั้น
โอ้ยผม
แม่ ใจเย็นๆก่อนฟังแอนก่อนได้แม่
จับดีๆนะอันนี้บ่รู้ว่าอีหยังมันของแข็ง
อุ้มบ่
เดียงลงหนีบ่เอาน้ำเด้อนี่
แม่แม่
ไม่ใช่นี่เนาะจะเป็นมึน
แม่ครับ ผมบ่ได้ บ่ท่านนี่มีหยังเสียหายเด้ครับแม่
แม่
ผมสิหาเวลาไปบอกกับแม่อยู่
แม่
บ่ท่านนี่มีหยังเสียหายเด้ครับ หมู่ผมกับมาเล่นมัน
มันยังก็เครียด
ฝรั่ง
อุบาทอุปโลกแต่แม่
ใจเย็นเย็น
เย็นมาไหวแล้ว
แอน ก็รู้
เวลาเจ้า บอกเฮ็ดแม่ เฮ็ดหน้าปกติดู
เย้า ก็ว่าสิดาวมาท่าน่ะ
เบิดเลย
เขาหัว
นี่หน่อยเหรอหัวก้อนหมู
แม่
บอกว่าดราม่ามันเป็นเรื่องไงมันเป็นเรื่อง
เอาไหมเอาไหม
เออเอาไหมไปนั่งก่อน
เอาพ่วงกับสั่ง
กอดกัน
พ่วงกับสั่งด้วยค่ะ5 4 3
กอดกันไหม
มามากอดกันไหม
เออ
เดี๋ยวคือ
ไปจอบไหมฮัม ดนตรีดนตรีบักบัก
คอยโทรบอกไปยี่ซีได้นั่น
สบายหูมาโดนเหรอเนี่ยสัน
แอน มืออื่นมาอีกคือเก่าเด้ออย่ามาสวยหลาย
ฮะ
จบกันแล้วจบกันแล้ว
สัวสิ ตัวแม่มาได้เนาะ คันมาสา
แม่
เด้อ
เขาที่จับกันแล้ว
ไอ้บ่ว่าดอกว่าตะมา
จับกันมานี่ไม่ต้องไปเว้ามิสเตอร์
โอ้ยจ้างได้
ใจเย็นๆ
ใจเย็นบ่ไหวแล้ว
แม่สิเข้าไปเคลียร์
เขาไปตอนนี้เลย
เนี่ย
ไอ้
โอ้ฝรั่งก็บอกเป็นไป
ป้าติดโท ป้าติดโทอีขี้ข้าอีน้าหมาซาสวง
แม่
กูนำหามึงอ้อมบ้านมาได้แท้มาให้ผู้ชายจกอยู่ห้องสแบงนี่บ่
เขาบอกคันเห็นอีหยังลูกอยู่แม่
มึงมาต้องมาเบ้า
เขาบอกคันได้จก
แม่นครับผมบ่ทันได้จก ผมกำลังเตรียม
มันกำลังเตรียมสิจกกัน
แม่ใจเย็นๆก่อนมันบ่มีอีหยังเด้คือมันบ่เป็นคือจังแม่คิดเด้แม่
สิให้กูคิดจังไหนเหรอ มันนั่นแม่นคือจังกูคิดจังไหนเหรอสูมานั่งที่ใต้ต้นสแบงสองต่อสองแบบนี้กลางคืนพ่อแบบนี้สูเสียได้ยังกัน ถ้าเป็นกูบ่เหลือแล้ว แม่หัวอีกแล้วแม่
แม่
หัวอีกแล้ว
จะเว่าจากประสบการณ์จริงเตี่ย
หัวอีกแล้วเอาไหมเอาไหม
โอ้ย
นั่งกอดกันไหม นั่งกอดกันมิสเตอร์มิสเตอร์
เอาเฮ็ดเอารถเอา
เราปวดขาแล้ว
กอดกันไหมหาหัวเอา คันมูเจ้าหัวก็ได้เอาไม่เด้ ข่อยไม่ได้หัวนะข่อยจริงจังเด้
กระสันเอาบ่ต้องเบาก็มีเอา
คันหัวคือเอาไม่คือขัดเด้
เออโอเคครับโอเคครับ แอน
มิสเตอร์
บ่จบเดี๋ยวตี 3ก็บ่จบหรอกมื้อนี้
มันนี่ล้ำสอดแจ้ง มิสเตอร์ใจเย็นๆ
ใจเย็นบ่แล้ว
เดี๋ยวแม่ไปเคลียร์ให้
ไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยแม่ไง
ไปเบิ้งดูเอี่ยมึงเห็นอีหยังอยู่
อีแม่
เป็นหยังเป็นหยัง
เขารวยหลายกันแล้ว
เขารวยหลายกัน
แม่
โอ๊ย
บ่แม่นบ่ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าเด้ แมงวัน
แมงวันตอมหมูข่อยแม่
เขาไม่เน่าเหรอตีจัน
ซ่อมคักซ่อมเนี่ยหลายมันบ่ได้อาบน้ำเนาะ
ตื่นแล้วแกเศร้าแม่
เอาดีๆ
เอาเราก็สินั่งไล่แมงวันให้ผู้สาวข่อยอยังนี่เลย
เอาดีๆเอาดีปะ
ครับครับ
ค่ะค่ะ โอเค เมีย
อีกแล้ว
ภูมิกับบ่
อีกแล้วตี
เมียเย็นเมียเย็น
ภูมิกับกับบ่สั่งเลยดิ
คอยอีกแล้วตี
ผู้ใดหัวคือเอาไม่เด้อ มิสเตอร์ใจเย็น
ใจเย็นบ่ไหวแล้ว
แม่
ใจเย็น
แม่แม่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เขาจกกันแล้ว
เขาจกกันแล้วป้าติด
เดี๋ยวแม่แม่แม่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 อย่าฟัง
ไปบ้างไหมอีกที
ได้
มีอย่าง
เดี๋ยว
นี่ฮะ ฮะ
แม่ เขารวยลายกันแล้ว
เขารวยลายกันอีกแล้ว
รวยลาย
มานี่มันรวยลายรวยลาย
รวยลายหัว
รวยลายไม่ได้
เป็นยัง
ไปจัดการ
ได้
มันสิออกเจ๊กฝ่าไปเร็วๆ
มันรวยลายอีกฝรั่งนี่มิสเตอร์มันรวยลายสิดูดู รวยลาย
แม่ พูดแม่
จัดการเองป้าติโถ ป้าติโถอีกี้ค่ะอีน้ำหมาซาชัว
แม่
กูนำหามึงอ้อมบ้านมาเด็กแท้มึงมาอยู่กับผู้ชายนี่บอกฮะ มึงมาให้ผู้ชายจกรวยรวยอยู่นี่บ่
แม่
ฮะ
เขาประคัน
มึงไปยังมึงฮะหมา มึงเอาหมามานะ แช่
เย่
มึงไอ้เจ้าแล้วเจ้าแช่
เย่ ขอลองตัว
หัวอีกแล้ว มึงจะหัวเห็นยัง
เดี๋ยว เราเป็นคนเบาเองว่า
ไม่ยังกันน้ำตาแตก
เราเป็นคนเบาเองว่า ซีเรียส จบละครแล้วค่อยเป็น เฮฮาปาร์ตี้ แต่ว่าเจ้าเนี่ย
อย่าเผยแชทนะมืออื่นคน แชทที่ฉันบอกว่าเอาจริงจังบ่เล่น
ก็ว่าเขาเรื่องจักเทือเว้ย
เอาไหม
แม่
เอาไหมกอดกันไหมบ่
โอ้ย
กอดกันไหมบ่ กอดกันไหม
อีกแล้วตี
มาเร็วๆมันจะบ่จบเรื่องนะ
กอดกันไหมกอดกันไหม
ไปเที่ยวเดียวเด้อ
จริงจังเด้อจริงจังเด้อหัวบัดนี้